ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดให้หน่วยงานตำรวจทุกหน่วยดำเนินการตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย การดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เทศกาลสงกรานต์ นะครับได้ เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงเทศกาลของวันปีใหม่ไทยนะครับก็เราก็คงมีภารกิจของการใช้รถใช้ถนนทั้งในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งใน จังหวัดของภาคใต้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีช่วงที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรังกำหนดให้เป็นช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมไปในคราวเดียวกันด้วยนะครับก็คงจะต้องเพิ่มความเข้มในการปฏิบัติในทุกๆรูปแบบ เพื่อที่จะได้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับดูแลความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับพี่น้องประชาชนได้ท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขพวกเราก็จะได้ทำงานอย่างมีความสุข ไปด้วยในตัวนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ทุกภาคส่วนที่เป็นภาคีเครือข่ายจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำหน้าที่ในช่วงเทศกาลสำคัญนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเตือนญาติพี่น้องหรือผู้ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับผมเชื่อว่ามีญาติพี่น้องของพวกเราหลายคนก็อาจจะมาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับได้ตระหนักถึงการระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับใช้รถใช้ถนนอย่างอย่างปลอดภัยนะเพื่อจะได้ ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ ได้อย่างมีความสุขอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่มาประสบอุบัติเหตุจะต้องบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลแทนที่จะได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆหรือจะต้องมาเดินทางไปร่วมงานศพกับญาติพี่น้องที่จะต้องมาประสบเหตุที่จะต้องเสียชีวิตอะไรต่างๆก็อยากให้ผ่านพ้น ช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ไปด้วยกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอถือโอกาสในช่วง วันปีใหม่ไทยนะครับได้อำนวยพร ให้ทุกท่านนะครับได้ประสบความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือได้คุ้มครองปกปักรักษาดูแล ทุกๆท่านตลอดตลอดไปจนถึงครอบครัวด้วยนะครับให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ผ่านพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และก็พิสูจน์หลักฐานนะครับ ตลอดทั้ง กับขณะนี้
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหาร ราชมัน ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารข่าวร้าย ไม่ยอมเป็น ผิดกฎหมาย ถ้าตายเลยมาเพื่อของเราเราเชื่อ เรามีเอาชีวิตของเราเอาแลก เลยประชา ดำรงสุขาพรชัย
ไม่ยอมเป็น
ผิดกฎหมาย ถ้าตายเลยมาเพื่อของเราเราเชื่อเรา เรามีเอาชีวิตของเราเอาแลกมาเพื่อประชา ดำรงสุขาพรชัย